สวัสดีครับ โค้ชเค Fitterminal dot com เพื่อนๆรู้สึกกลัวและเครียดไหมครับ ที่พอเราไดเอทและออกกำลังกายเพื่อลดน้ำหนักและลดไขมันได้ดีขึ้นเรื่อยๆ แต่พอถึงช่วงเทศกาลปีใหม่หรือว่าคริสต์มาสที่เป็นช่วงเวลาแห่งการกินและการดื่ม เราอาจจะยุ่งมากขึ้น มีเวลาในการเตรียมอาหารและออกกำลังกายน้อยลง เราต้องไปเจอญาติเจอเพื่อนหรือว่าครอบครัว ซึ่งก็จะมีอาหารล่อตาล่อใจ จนเราไม่สามารถเบรกตัวเองอยู่ และกินอาหารเยอะเกินไป จนน้ำหนักดีดขึ้นมาได้สิ่งที่ท้าทายก็คือถ้าเราต้องเริ่มกลับมานับหนึ่งใหม่ในการลดความอ้วน เราก็อาจจะไม่มีกำลังใจในการไดเอทและการออกกำลังกาย และที่สำคัญเราอาจจะรู้สึกเครียดและประชดตัวเองด้วยการกินอาหารมากขึ้น จนเสี่ยงที่จะ binge eating และโยโย่ในที่สุดด้วย ดังนั้นคำถามก็คือ เราจะมีวิธีป้องกันไม่ให้น้ำหนักดีดขึ้นมากเกินไปในช่วงปีใหม่ได้ยังไงบ้าง เราควรเตือนสติตัวเองยังไงในการกินอาหารและดื่มแอลกอฮอล์ และที่สำคัญถ้าเราต้องเริ่มกลับมานับหนึ่งในการลดความอ้วนใหม่ เราควรจะทำยังไงบ้าง วันนี้ผมโค้ชเคเลยจะมาแนะนำ ห้า ทิปดีๆในการไดเอทและการรักษาหุ่นให้ฟิตและเฟิร์มในช่วงเทศกาลปีใหม่ที่เราควรเริ่มทำตอนนี้ จะมีอะไรบ้างตามมาเลยครับ เพื่อนๆครับในช่วงเทศกาลเช่นคริสต์มาสและปีใหม่ เรามักจะได้ยินคำพูดที่บอกว่ากินกินไปก่อนเดี๋ยวปีหน้าค่อยลด หรือนานๆทีกินแค่นี้มันไม่อ้วนหรอก ซึ่งฟังดูแล้วมันก็มีเหตุมีผลดี แต่สิ่งที่เกิดขึ้นกับเพื่อนๆส่วนใหญ่ก็คือ เราอาจจะขาดสติหรือกินอาหารเยอะเกินไปโดยไม่รู้ตัว จนน้ำหนักเพิ่มมากขึ้น หรือว่าเราอ้วนขึ้นได้ ทีนี้ผลที่ตามมาก็คือ เราอาจจะเริ่มรู้สึกเครียด เริ่มโทษตัวเอง อาจจะหมดกำลังใจที่จะกลับมาเริ่มต้นใหม่ และอาจจะประชดตัวเองด้วยการกินเยอะๆต่อเนื่อง จนเสี่ยงที่จะ binge eating และโยโย่ได้นั่นเอง ดังนั้นเราควรเริ่มเรียนรู้ที่จะปรับการไดเอทและการใช้ชีวิตของเราไม่ให้กลับมาอ้วนขึ้นในช่วงปีใหม่กันดีกว่าครับ ซึ่งคำแนะนำที่หนึ่งก็คือ เราควรเริ่มมีสติในการเลือกกินอาหารและเครื่องดื่มมากขึ้น รู้ไหมครับว่าปัญหาส่วนใหญ่ในช่วงเทศกาลจะมีอยู่สองอย่าง นั่นก็คือ หนึ่ง ชนิดของอาหารอาจจะไม่ดีต่อสุขภาพ และไม่ค่อยมีสารอาหารที่มีประโยชน์ โดยเฉพาะโปรตีนและเส้นใยอาหาร และปริมาณอาหารที่เรากินมันอาจจะเยอะมากกว่าปกติได้ สอง เราอาจจะมีการดื่มแอลกอฮอล์มากขึ้นกว่าปกติ จนทำให้ร่างกายไม่สามารถกำจัดแอลกอฮอล์ได้ทัน เราดื่มน้ำน้อยลง และไม่มีอาหารที่มีประโยชน์หลังจากการดื่มแอลกอฮอล์ด้วย ประเด็นก็คือในช่วงเทศกาลปีใหม่ เราอาจจะต้องกินอาหารกับครอบครัว กับเพื่อนๆหรือญาติคนอื่นๆ ซึ่งเป็นสิ่งที่เราควรทำนะครับ แต่เราก็ยังควรมีการวางแผนล่วงหน้าอยู่ เช่น เราอาจจะกินอาหารที่เป็นธรรมชาติ หรืออาหารที่เราทำเองไปก่อน เพื่อไม่ให้เราท้องว่าง หรือหิวจนเกินไปจนควบคุมสติตัวเองไม่อยู่เป็นต้น ต่อมาเราควรดูด้วยว่าการดื่มน้ำไม่น้อยลงจากเดิม หรือควรยืนปริมาณไว้ที่ สามสิบถึงสี่สิบ มิลลิลิตร ต่อน้ำหนักตัว หนึ่ง กิโลกรัม เพราะบางทีเราอาจจะสับสนระหว่างความกระหายน้ำกับความหิวอาหารได้ น้ำยังจะช่วยให้เราไม่กินจุบกินจิบ และช่วยลดปริมาณอาหารและเครื่องดื่ม โดยเฉพาะอาหารหวานๆ มันๆ น้ำอัดลม และแอลกอฮอล์เป็นต้น รู้ไหมครับว่าเครื่องดื่มที่มีน้ำตาลสูงๆ และแอลกอฮอล์จะทำให้เราอ้วนขึ้นได้เร็วมากกว่าปกติ เพราะมันจะมีแต่พลังงานแคลอรี่หรือ empty calories มีส่วนประกอบเป็นคาร์โบไฮเดรตสูงเกินไป และไม่มีสารอาหารที่มีประโยชน์เลย ดังนั้นถ้าเรามองดูแล้วว่าจะมีการกินอาหารหรือว่าดื่มแอลกอฮอล์มากกว่าปกติ เราต้องดื่มน้ำควบคู่ไปด้วยดีกว่าครับ และควรมีอาหารที่มีประโยชน์หลังจากการดื่มแอลกอฮอล์ด้วย ต่อมาถ้าเราเป็นคนนอนหลับยากนะครับ เราก็ควรจำกัดเวลาดื่มแอลกอฮอล์ด้วย เพราะการดื่มแอลกอฮอล์ใกล้กับเวลานอน มันก็อาจจะทำให้การนอนหลับของเรามีปัญหาได้นั่นเองครับ สอง ก็คือเรายังควรรักษาคุณภาพและเวลานอนไว้ให้ดีเหมือนเดิม เวลานอนและคุณภาพของการนอนจะสำคัญมากๆในการลดน้ำหนัก พฤติกรรมการกินอาหารของเรา โดยเฉพาะอาหารหวานๆ และการสะสมไขมันเพิ่มมากขึ้นของร่างกาย หรือถ้าเรานอนน้อยเกินไป เวลานอนเราเปลี่ยน หรือพักผ่อนไม่เพียงพอนะครับ มันจะมีผลโดยตรงต่ออารมณ์ ภูมิคุ้มกัน สุขภาพโดยรวม ระดับฮอร์โมนอิ่มและฮอร์โมนหิวที่แปรปรวน จนทำให้เราขาดสติในการกินอาหารได้เป็นต้น ดังนั้นเราควรพยายามนอนให้ใกล้เคียงกับเวลาเดิม และดูว่าเรานอนนานพอ เพื่อมีการหลับลึกหรือว่า deep sleep ด้วยดีกว่าครับ สาม ก็คือเริ่มออกกำลังกายในแบบที่เราทำได้ไปก่อน รู้ไหมครับว่าพอเราหยุดออกกำลังกายไป ความฟิตในการเล่นคาร์ดิโอหรือความแข็งแรงโดยรวมอาจจะลดลงบ้าง ซึ่งพอเรากลับมาออกกำลังกายอีกครั้งประมาณหนึ่งอาทิตย์ ความฟิตในการเล่นคาร์ดิโอนี้ก็จะกลับมาเหมือนเดิมได้ งานวิจัยในปี สองพันสิบสาม ก็ยืนยันมาด้วยว่า ร่างกายเราจะเริ่มสูญเสียมวลกล้ามเนื้อมากขึ้นเรื่อยๆ หลังจากที่เราหยุดออกกำลังกายนานกว่า สาม อาทิตย์ ดังนั้นเราไม่ต้องกลัวว่าความฟิตและมวลกล้ามเนื้อจะหายไปเลย หรือต้องเริ่มจากศูนย์แน่นอนครับ ต่อมาในช่วงปีใหม่ เราอาจจะไม่สะดวกที่จะเข้ายิม หรือบริหารเวลามาออกกำลังกายได้นานและต่อเนื่องเหมือนเดิม ดังนั้นเราอาจจะเริ่มออกกำลังกายเท่าที่เราทำได้ก่อน เพื่อรักษาความฟิตและอัตราการเผาผลาญให้ดีต่อเนื่อง เช่นเราอาจจะเดินเร็วหรือเล่นโยคะในตอนเช้า และเล่นท่า bodyweight exercises ที่ใช้แค่น้ำหนักตัวก่อน โดยเฉพาะท่า squat lunges shoulder taps และ burpees เป็นต้น ประเด็นก็คือเราควรพยายามที่จะมีกิจกรรมเคลื่อนไหวร่างกายให้ได้มากที่สุด และบ่อยที่สุดด้วย เพราะถึงแม้ว่าเราจะทำได้ไม่เยอะเหมือนเดิม แต่มันก็จะดีกว่าการที่เราไม่ออกกำลังกายเลยแน่นอนครับ นอกจากนี้ผู้เชี่ยวชาญยังพบว่าการเดินเบาๆหลังกินอาหารเสร็จทันที จะส่งผลดีต่อการย่อยอาหาร การใช้พลังงานของร่างกาย และการดูดซึมอาหารด้วย ดังนั้นถ้าเรามีเวลาออกกำลังกายน้อยจริงๆ เราอาจจะเริ่มเดินเพื่อให้อาหารย่อย หลังจากอาหารมื้อเช้าหรือว่าตอนเย็นประมาณ ยี่สิ สิบถึงสามสิบ นาทีก็ดีเหมือนกันครับ สี่ ก็คือเริ่มฝึกนิสัยให้ทำทุกอย่างเลยตอนนี้หรือไม่ควรรอหลังปีใหม่ รู้ไหมครับว่าสิ่งที่คนส่วนใหญ่เป็นกันก็คือเรามักจะรอฤกษ์งามยามดีในการเริ่มไดเอทและออกกำลังกาย เช่นรอเริ่มทำทีเดียวหลังปีใหม่เลยดีกว่า หรือถ้าเราไดเอทและออกกำลังกายมาแล้ว พอเริ่มออกนอกแผนการไดเอทและออกกำลังกายนิดหน่อย เราก็อาจจะไม่อยากจะกลับมาและผลัดวันประกันพรุ่งไปเรื่อยๆได้ เช่นจากที่หยุดปีใหม่ไปแค่ สามถึงห้า วัน มันก็จะกลายเป็นหนึ่งอาทิตย์หรือหนึ่งเดือน และอาจจะไม่อยากจะกลับมาเริ่มใหม่อีกเลย เป็นต้น ดังนั้นสิ่งสำคัญก็คือเราควรเริ่มฝึกนิสัยว่าถ้ามันสำคัญกับเราจริงๆ เราควรทำตั้งแต่ตอนนี้ไม่รอจนถึงวันจันทร์หรือว่าหลังปีใหม่ดีกว่า และถ้ามีข้อผิดพลาดอะไรไปนะครับ เราควรเริ่มให้อภัยตัวเอง เพราะเรากลับมาเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ ห้า ก็คือเริ่มดัดแปลงอาหารที่กินให้ดีต่อสุขภาพ หรือมีสารอาหารที่มีประโยชน์มากขึ้น ในช่วงปีใหม่นะครับ เราอาจจะมีโอกาสไปกินอาหารจำพวกหมูกระทะ ชาบู เบคอน หรืออาหารพื้นบ้านที่อาจจะมันๆหวานๆเป็นต้น ประเด็นก็คือเรายังสามารถมีความสุขกับการกินอาหารเหล่านี้ได้ แต่อาจจะเริ่มดัดแปลงเมนูให้มีสารอาหารที่ดีต่อสุขภาพมากขึ้น เช่นเราอาจจะเริ่มกินโยเกิร์ตและสลัดไปกับทุกมื้ออาหาร ถ้าเป็นไปได้ควรเน้นกินอาหารเมนูปิ้ง ย่าง หรืออบมากกว่าเมนูผัดและเมนูทอด และที่สำคัญนะครับ เราควรกินอาหารให้หลากหลายเมนู อย่างละนิดอย่างละหน่อย เพื่อให้หายอยากมากกว่าเป็นต้น ต่อมาเราควรกินอาหารให้ช้าลง กินอาหารทีละคำ และใช้เวลาเคี้ยวอาหารนานขึ้นด้วย เพราะงานวิจัยหลายชิ้นสรุปมาชัดเจนว่าการกินอาหารช้าลงจะช่วยให้ท้องเรามีเวลามากพอในการส่งสัญญาณความอิ่มไปยังสมอง ซึ่งจะช่วยให้เรากินอาหารได้พอดี รู้สึกอิ่มท้องนานขึ้น และไม่หิวบ่อยอีกด้วยนั่นเองครับ อย่างที่เพื่อนๆเห็นครับว่าในช่วงเทศกาลคริสต์มาสและปีใหม่ เราควรใช้เวลาอยู่กับคนที่เรารัก และเริ่มทำอะไรเพื่อตัวเราเองให้มีความหมาย และเรามีความสุขมากขึ้น เช่นถ้าเวลาและโอกาสมันเอื้อ เราก็ไม่ควรหยุดตัวเองในการที่จะกินอาหาร และดื่มกับเพื่อนๆหรือว่าครอบครัว ขอแค่ให้เรามีสติในการกินอาหารและการดื่ม และรู้ว่าร่างกายเรารับไหวแค่ไหนเป็นต้น สิ่งสำคัญที่เราควรโฟกัสต่อมาก็คือ การเน้นกินอาหารที่เป็นธรรมชาติก่อนเป็นอันดับแรก โดยเฉพาะอาหารที่เราทำเองเพื่อให้ร่างกายเราได้รับสารอาหารที่มีประโยชน์ เริ่มดูว่าเราดื่มน้ำให้เพียงพอต่อวัน พยายามเคลื่อนไหวร่างกายมากขึ้น หรือออกกำลังกายเท่าที่เราทำไหว และที่สำคัญนะครับ เรายังควรรักษาคุณภาพและเวลานอนให้ดีต่อเนื่องด้วยเป็นต้น เพื่อนๆมีแพลนที่จะไปเที่ยวไหน หรือว่ากินอะไรบ้างครับในช่วงปีใหม่ ถ้ายังมีคำถามหรือข้อสงสัยอะไร คอมเมนต์หรือว่ามาแชร์ประสบการณ์ได้เลยที่ด้านล่าง และถ้าตอนนี้เพื่อนๆไม่อยากเสียเวลาไปกับการไดเอทและการลดน้ำหนักที่ผิดวิธี และอยากจะมีหุ่นในฝันให้ตัวเองดีใจและมั่นใจตั้งแต่ตอนนี้ แอดไลน์มาตามลิงก์ด้านล่างมาพูดคุยแล้วก็ปรึกษากันก่อน ถ้าเคมีเราตรงกันนะครับ ผมก็มีคอร์สออนไลน์ที่ออกแบบมาสำหรับเพื่อนๆโดยเฉพาะ ไว้เราพบกันใหม่ใน episode หน้า สวัสดีครับ